สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาทำเมนูผัดมาม่าขี้เมากันนะคะ ก่อนอื่นเรามาหั่นคะน้าไว้ก่อนเลยค่ะ หั่นคะน้าเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็มาม่า2ห่อค่ะ แล้วเราก็จะมาตั้งกระทะกันเลยนะคะ ใส่น้ำซุปในกระทะให้น้ำเดือดเลยนะคะ แล้วเราก็เอาเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้มาใส่เลยค่ะ ให้เนื้อสัตว์สุกได้ประมาณนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เส้นมาม่าลงไปเลยค่ะ ตามด้วยคะน้าเลยนะคะ ลวกให้สุกดีเลยนะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำออกค่ะ เทน้ำออกแล้วเราก็จะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปรอบๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่1ฟองค่ะ ตีไข่ไก่ให้แตกเลยนะคะ แล้วก็เอาเส้นมาม่าทับไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงมาม่า1ซองนะคะ แล้วก็น้ำตาล2ช้อนนะคะ ตามด้วยใบกะเพราเลยนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วเราก็จะผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันดีเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นด้วยเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดมาม่าขี้เมานะคะ ทำทานง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะ โรยพริกไทยป่นเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ